กล่าวสวัสดียินดีต้อนรับ ท่านมิตรรัก ท่านมิตรรักผู้ชมทั้งหลาย ผมนายนังคำพีดาราสินลูกหลานในทิมเมืองนางโนลา จะกล่าวของใจสิริลาดา มาตาเปีย มาตาเปีย มาช่วยกันจม นำเอาปะเตมาตั้งกองใจ มาตั้งด้วยใจให้ทานทุกคน มาเลยพี่น้อง มาจองกระเป๋าช่วยช่วยนะพี่น้อง มามามาน้องมาเดี๋ยวพี่จะพาไปเจอกระเป๋ามามาน้องมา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  มาน้องมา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  มา พี่ทำการเรียกซื้อกระเป๋ามามาน้องตามหลังพี่น้องมาสักมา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  มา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 น้องมามา สวัสดีครับสวัส
สวัส
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ผมชื่อเด็กชายอาณาวุฒิใจชำนาญครับ
ผมชื่อเด็กชายธนธร อินทรกุลครับ
หนูชื่อเด็กหญิงปริชาดินเอียดค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงกัญวราเกลี้ยงดาค่ะ
พวกเรามาจาก
โรงเรียนวัดทุ่งยาวศิริราษฎร์สามัคคีครับ
ทุ่งยาวศิริราชสามัคคีค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษา
พัทลุงเขตหนึ่งค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนนำเสนอบริษัทสร้างการดี กระเป๋าผ้าปาเต๊ะสิริรดาค่ะ
ผ้าปาเต๊ะที่เป็นวัฒนธรรมและวิถีชีวิตในชุมชนที่มีมาอย่างช้านาน เมื่อได้คัดสรรลวดลายที่มีความสวยงาม แปลกตาและโดดเด่น สีสันของผ้าที่หลากหลายแต่ละชิ้นมีผิวที่ที่อ่อนนุ่ม ผ้าปาเต๊ะเหล่านี้จากที่คนสมัยใหม่มองว่าไร้ค่าล้าสมัย และใช้ประโยชน์ได้อย่างเดียว เป็นเพียงแค่ผ้านุ่งหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าผ้าถุงครับ
ผ้าปาเต๊ะที่มีความสวยงามเฉพาะตัวดังกล่าว หากถูกทอดทิ้งโดยลูกหลานเด็กรุ่นใหม่ ไม่ให้ความสนใจและไม่นิยมที่จะนำมาสวมใส่ มีเพียงเฉพาะคนรุ่นหลังหรือผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้น ที่นำมาใช้ประโยชน์ นานวันความงดงามทางวัฒนธรรมเหล่านั้นอาจสูญหายไปไม่เกิดประโยชน์และคุณค่า
จากจิตสำนึกที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรม ความโดดเด่นของผ้าปาเต๊ะนี่แหละทำให้พวกเราเกิดแรงบันดาลใจ กระตุ้นจินตนาการ เกิดการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ ผ้าปาเต๊ะหลาย ๆ สีมาตัดเย็บ เป็นเสื้อผ้า กระเป๋า และอีกมากมายค่ะ ที่สามารถเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณคุณภาพ และยังสามารถเพิ่มมูลค่าได้จากการแปรรูป จำหน่ายได้ เกิดธุรกิจผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และความรู้ออกสู่ชุมชนค่ะ สร้างงาน สร้างรายได้ ลดปัญหาการว่างงาน จึงเป็นที่มาของผลิตภัณฑ์กระเป๋าผ้าปาเต๊ะสิริรดาค่ะ
อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ครับ จักรเย็บผ้าครับ หูกระเป๋าครับ กรรไกรครับ อุปกรณ์การตัดเย็บครับ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้คือผ้าปาเต๊ะครับ
วัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่ง เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการบริหารจัดการบริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดทุ่งยาวศรีราชสามัคคี สอง เพื่อผลิตพัฒนาและจำหน่ายกระเป๋าผ้าปาเต๊ะสิริรดาแบรนด์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้มีคุณภาพดีและราคาประหยัด สาม เพื่อฝึกทักษะอาชีพและทักษะการบริหารกิจกรรม บริษัทสร้างการดี ส่งเสริมคุณลักษณะ ห้า ประการ และมีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรม บริษัทสร้างการดี สี่ เพื่อพัฒนาทักษะการทำงานและการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น อย่างมีความสุขให้แก่นักเรียนโรงเรียนวัดทุ่งยาวศรีราชสามัคคีค่ะ
จากการดำเนินงานเกิดการอนุรักษ์วัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนในชุมชนค่ะ อีกทั้งช่วยลดขยะที่เกิดจากการใช้ถุงพลาสติก ให้คนรุ่นใหม่หันมาใช้กระเป๋าผ้าปาเต๊ะมีประโยชน์ในด้านการใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มีประสิทธิภาพในการบรรจุสิ่งของค่ะ
ตอบโจทย์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเป็นตัวอย่างของการไม่ฟุ่มเฟือย พออยู่พอกิน และการเดินทางสายกลาง หลักการของการมีเหตุผลคือ ใช้สอยเพื่อประโยชน์สูงสุด คำนึงถึงเรื่องของการไม่สร้างขยะเพิ่ม พอประมาณ คือการใช้เงินอย่างพอดี การมีภูมิคุ้มกันในตัว
ปัจจัยเงื่อนไขความรู้ คือต้องมีความรู้เรื่องการประดิษฐ์ ออกแบบ สร้างสรรค์งานค่ะ วิธีการใช้ได้นานๆ ส่วนเงื่อนไขปัจจัยด้านคุณธรรม คือความสามัคคีในหมู่คณะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ และการส่งเสริมการออมทรัพย์ เพราะรายได้อันเกิดจากการจำหน่ายกระเป๋านั้น สร้างอาชีพและรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างยั่งยืนค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุน
กระเป๋าผ้าปาเต๊ะ
สิริรดา
กันเยอะๆนะคะ
กันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้